เขาขอบคุณเราอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าเขาเล่นๆเอ่อเขียนมาเล่นๆนะว่าขอแต่งงานเถอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ยมันกลายเป็นข่าวไปได้ยังไงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
จริง ๆ ได้คุยกับเขาไหมอ่ะ
ไม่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 ค่ะไม่ไม่เลยไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันเลย
มันเป็นการขอขอแต่งงานแบบยุคใหม่ไหมอะ เราตอบยังไง
นั่นนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เราเรารู้สึกในใจเราเรารู้สึกว่าเขาพูดเล่นหรือว่าเขาพูดจริงหรือไงครับพี่ลาล่า
ในใจในใจเราเรารู้สึกว่า เขาพูดพอเขาพูดเล่น
เออ
เพราะแบบมัน มันไม่มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราเป็น
มันยังไม่ได้มีอะไร
เออเออเออหรือว่าเขาแอบจีบเราอยู่เราไม่รู้สึกตัว
เออ
ตอนตอนนี้สถา
เพราะว่า
สถานะเรากับของพี่เขาเป็นยังไงอ่ะ
มันเขาเรียกว่าสนิทกันมากขึ้นจากที่ไม่กล้าจะค่อยคุย
อืม
แต่กลายเป็นคุยกันมากขึ้น
อืม
กล้าแบบว่าพอเวลามาเจอกันก็กอดกันมันมันมีความรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรซ่อนเร้นอ่ะเรากล้าสัมผัสเราเขากล้าสัมผัสเราแล้วเรากล้าสัมผัสเขาด้วยด้วยอ้อมกอดที่แบบไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยคุยกับเขาในฐานะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนหรือเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่เลยไม่เลยไม่เลยก็มีแต่แบบว่าแอบถามผู้จัดการส่วนตัวว่าพี่อ้นมีแฟนหรือยังพี่อ้นเคยมีเออพี่อ้นเคยมี <laughs> เคยมีไหมเคยมีไหมอะไรเงี้ยผู้จัดการเขาก็ไม่กล้า
ก็แปลว่าเรามีใจให้พี่อ้นอยู่
ถ้าถาม ไม่เอา ถ้าถามว่า มีใจไหมนะมัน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 ก็ไม่รู้ใจตัวเองแต่ถามว่าสเปคน่ะประมาณนี้ไหมก็ได้อยู่ เพราะว่าเราก็ชอบแนวฝรั่งอย่างนี้ชอบผู้ชายเก่งแบบนี้ก็ก็ได้อยู่นะ
แต่อย่าง
ก็ก็เห็นที่เป็นไอ้นี่ออกมาก็ ก็มีคนคุยมันคือเพื่อนกันตอนนี้ขอใช้คำว่าทุกคนที่คุยขอใช้คำว่าเพื่อนกันก่อนเนาะเพราะว่าที่เข้ามาทีไรพอพอเจอข่าวเงี้ยออกไปแต่ละข่าวพาดว่าเป็นแฟนลาล่าบ้างนะผู้ชายกระเด้งหนีหมดเลย เพราะความเป็นส่วนตัวเขาหายไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่างั้นคนที่แบบว่าเข้ามาต่อไปเนี้ยขอใช้คำว่าเพื่อนแล้วก็คุยกันให้มันอยู่ในในสถานะที่แบบวันนี้มีความสุขความสุขความสุขไปเรื่อยๆดีกว่าพอพอมาบัญญัติคำว่าแฟนทีไรอ่ะผู้ชายเขาแบบเขากลัวตรงเนี้ยค่ะกลัวความเป็นส่วนส่วนตัวตรงเนี้ยมันหาย
อืม